ที่ได้มีโอกาสมา พบกับทุกท่านนะครับในเช้าวันนี้ เราก็ยังอยู่ในช่วงของปีใหม่ เวลาเรา ให้พรปีใหม่กันนะครับ เราก็ให้หลายสิ่งหลายอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ทุกปีเนี่ยถ้าเราตั้งใจในสิ่งที่ดีนะครับสิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์กับการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมากที่สุดนะครับ ให้ให้ใจเราดีและก็มีปัญญา เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากใจ นะครับตามพระธรรมสุภาษิต แล้วก็เป็นความจริงนะครับ ถ้าใจของเราดีชีวิตของเราก็มีความสุข ชีวิตของผู้ที่อยู่ด้วยกับเราก็มีความสุข แล้วถ้าเราตัดสินใจดีมีปัญญา ตรงนั้น ก็จะยิ่งเป็นประโยชน์นะครับเพราะทุกวันเราต้องตัดสินใจ ทีนี้ปัญญาในลักษณะที่พวกเรามีหรือผู้ที่เชื่อพระเจ้ามีนี้เราอยากจะได้ปัญญาแบบที่มาจากความยำเกรงพระเจ้า เราจะมีวัฒนธรรมเดิมของเราที่ว่าถ้าเราเกรงใจ ยำเกรงผู้ที่เราเคารพรักเคารพนับถือแล้วเราก็จะนำเอาคุณสมบัติของท่านเนี่ยมาปฏิบัติในชีวิตของเราด้วย อันนั้นเป็นวัฒนธรรมที่เราต้องรักษาไว้นะครับ ในพระธรรมก็จะบอกเราว่า ถ้าท่านผู้ใดเป็นคนฉลาดและมีปัญญา ผมตระหนักว่าในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน เราจะมี ผู้ที่ทำงานอยู่เป็นผู้ที่มีปัญญาแน่นอนเป็นผู้ที่ฉลาดแน่นอน นะครับ ตรงนี้เอง จะเป็นคำแนะนำที่จะเกิดประโยชน์กับเรา เพราะว่าทุกครั้ง พระคัมภีร์จะเน้นความมีใจถ่อม ความมีน้ำใจกับทุกคน ที่อยู่ด้วยกับเรา ยิ่งถ้าเราฉลาดเรามีปัญญาแล้วพระธรรมจะหนุนใจให้เราช่วยผู้ที่มีกำลังน้อย หรือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายคือผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจน้อยกว่าเราในแต่ละเรื่องที่เราช่วยกันทำอยู่ ช่วยให้เขาตัดสินใจได้ถูกต้องอันนั้นจะเป็นเป้าหมายที่ดีที่สุดนะครับ นอกเหนือจากการช่วยการ มีการตัดสินใจที่ดีแล้วนี่แสดงการประพฤติของตนด้วยพฤติกรรมอันดี พฤติกรรมอันดีนะครับ และมีใจอ่อนสุภาพประกอบด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นใจของเราที่พระเจ้าต้องการให้เรามีใจนะครับมีใจถ่อมมีใจอ่อนสุภาพใจมีปัญญา ตรงนี้เป็น เป็นพระประสงค์ของพระเจ้านะครับ แต่ถ้าท่านรู้สึกขมขื่นเพราะมีใจริษยาและมักใหญ่ใฝ่สูงตรงนี้ก็อยู่ที่ใจของเรา ทุกอย่างอยู่ที่ใจของเรานะครับ หลายๆครั้ง หลายๆครั้ง ทุกครั้งถ้าเรามีใจริษยาและมักใหญ่ใฝ่สูงก็อย่าโอ้อวดและอย่าทรยศต่อความจริง บางครั้งเราโอ้อวดและเราเองก็ไม่ยอมรับความจริง ตรงนี้เองเป็นความตรงไปตรงมาที่พระคัมภีร์เตือนนะครับบอกปัญญาเช่นนี้ไม่เหมือนปัญญาที่มาจากเบื้องบนแต่เป็นปัญญาอย่างโลกเป็นโลกีวิสัยและเป็นเช่นปีศาจอันนี้เป็นสิ่งที่เราเองก็ต้องระวังว่าเราต้องไม่ติดกับดักตรงนั้นนะครับ ช่วยช่วยกลับให้ผมนิดหนึ่ง โอเคเพราะว่าที่ใดที่มีความริษยาและความมักใหญ่ใฝ่สูงที่นั่นก็วุ่นวายและมีการกระทำชั่วช้าลามกต่างๆตรงนี้เอง ทุกครั้งถ้าเกิดมีความวุ่นวายมีความไม่สงบสุขเราเองทุกคนต้องมาสำรวจใจของเราว่าใจของเราเนี่ยยังยังตรงกับพระวจนะของพระเจ้าอยู่ไหม ถ้าตรงตรงนั้นก็จะเป็นประโยชน์กับสังคมที่เราอยู่นะครับ แต่ปัญญาที่จากเบื้องบนนั้นบริสุทธิ์และเป็นประการแรก และจึงเป็นความสงบสุขสุภาพและว่าง่ายเปี่ยมด้วยความเมตตาและผลที่ดี ตรงนี้แผ่นดินของพระเจ้า ต้องการ คำแนะนำต้องการ ความประพฤติต้องความต้องการความเอาใจใส่ที่เราจะยังคงได้บรรยากาศอย่างนี้นะครับ เป็นความสงบสุขสุภาพและว่าง่าย เปี่ยมด้วยความเมตตาและผลที่ดี พระเจ้าต้องการให้เรามีใจเมตตาและมีผลที่ดี คำตามมาบอกไม่ลำเอียงไม่น่าซื่อใจคด ผู้สร้างสันตินะครับ สร้างสันติสุข หว่านอย่างสันติจึงได้เกี่ยวเก็บความชอบธรรม ตรงนี้เองผมว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายกับสังคมปัจจุบัน เพราะว่าสังคมปัจจุบันนี้เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงมีอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นพอมีการเปลี่ยนแปลงก็จะมีผู้ที่ อยากเปลี่ยน เฉยๆและก็ไม่อยากเปลี่ยนตรงนี้เองว่าทำยังไงเราถึงจะสื่อสารกันเราถึงจะทำความเข้าใจให้ทุกคนมีความเข้าใจอย่างถูกต้องรับรู้ตรงกัน นะครับก็ต้องกำกับ เพราะความเห็นต่างปั๊บเนี่ยเราต้องกำกับด้วยสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เป็นคุณค่าของวัฒนธรรม คุณค่าของน้ำพระทัยหรือพระประสงค์ของพระเจ้านะครับ ผู้ใดพระคัมภีร์ก็บอกเรานะครับว่า ปีใหม่นี้เราตั้งใจให้มีเมตตาได้ไหมมีกรุณาได้ไหมเพราะว่า ถ้าผู้ใดมีใจกรุณาผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้รับพระกรุณาตอบ และ นอกเหนือจากนั้นแล้วผู้ใดบุคคลผู้ใดสร้างสันติผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าพระเจ้าจะทรงเรียกเขาว่าเป็นบุตร เราทุกคนเชื่อพระเจ้า เชื่อว่าพระเจ้า เป็นพระบิดาของเราเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นลูกของใคร อยากเป็นลูกของใคร เราก็ต้องทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า และพระคัมภีร์ก็มีเขียนไว้บันทึกไว้ชัดเจนว่าถ้าเราสร้างสันติผู้นั้นเป็นสุข เพราะว่าพระเจ้าจะทรงเรียกเขาว่าเป็นบุตร ผมตระหนักเลยนะครับว่าในพระคัมภีร์เรามีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เรารู้ เรารับทราบ ตรงนี้ตรงกับ ท่านอัครทูตเปาโลที่ท่านบอกข้าพเจ้าจะบุบากบั่นมุ่งไป นะยังไม่ได้สิ่งที่ต้องการทั้งหมดแต่บากบั่นมุ่งไปเพราะฉะนั้นที่พระคัมภีร์เตือนเราทุกอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องบากบั่นมุ่งไปเพื่อให้ชีวิตของเราในแต่ละวันปีใหม่นี้เป็นชีวิตที่ เพิ่มพระพรและก็เป็นพระพรนะครับ ท่านทั้งหลายจงมีความเมตตากรุณาเหมือนอย่างพระบิดาของท่านมีพระทัยเมตตากรุณา เราเห็นตัวอย่างนะครับที่พระเจ้ามี พระทัยเมตตากรุณาเราเองถ้าเราบอกว่าเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้า สิ่งนี้เองเป็นคำเตือนที่หนักแน่นมากเลยว่าเราต้องมีเมตตากรุณา ในโรงพยาบาลหรือในสังคมต้องการความเมตตากรุณาไหม ต้องการไหม เราต้องการไหม เราต้องการให้คนเมตตาเราไหมเราต้องการให้คนกรุณาเราไหม ผมว่าช่วงเวลาทุกช่วงชีวิตของเรา เราต้องการเพียงแค่ว่ามากน้อยต่างกัน ตอนที่เราช่วยตัวเองไม่ได้เราต้องการมาก ในความเป็นจริง ในแต่ละช่วงชีวิตเราช่วยตัวเองได้ ทุกอย่างไหม คำตอบคือว่าไม่เคยทุกอย่าง ชีวิตของเราต้องพึ่งกันและกันเสมอ อันนี้เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีใจอ่อนสุภาพมีการตัดสินใจที่ดี มีการแสดงออกที่ดีมีความประพฤติที่ดี ผู้นั้นเอง ก็จะมีส่วนที่ได้รับความเมตตากรุณา เพราะว่าทุกคนสามารถจะเป็นผู้เริ่มต้นได้นะครับ ไม่ต้องรอให้มีใครเมตตากรุณาเรา แต่เราต้องเป็นผู้หนึ่งที่เริ่มต้นที่จะมี เพราะตรงนั้นตรงกับน้ำพระทัยของพระเจ้า และเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า และกรุงเทพคริสเตียนก็จะเป็น สถาบันเป็นแผ่นดินของพระเจ้าที่แสดงออกถึงความเมตตากรุณาตลอดมา ผมชื่นใจมากเลยที่โรงพยาบาลพัฒนาปรับปรุง ระบบงานอะไรไปมาก แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นความ เป็นพัฒนาการที่ดีที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องยืนอยู่ในการปฏิบัติต่อผู้คนซึ่งสำคัญที่สุดก็คือความเมตตากรุณา เจตนาดี ผมเองฟังทุกอย่าง ที่คิดว่าเราจะได้ประโยชน์จากการพัฒนาอุปนิสัยของเรา พัฒนา character ของเรา นะครับ มีคำสอนที่บอกว่ามีปัญญาเมื่อไหร่ ต้องมีเจตนาดี ถ้ามีปัญญาและเจตนาไม่ดี อันนั้นโอกาสจะใช้ปัญญาไปในทางที่ไม่ถูกต้องนี่เยอะมาก นะครับ ยิ่งเก่ง ยิ่งฉลาด ยิ่งมีปัญญา สังคมยิ่งเดือดร้อน แสดงว่าการบังคับใจตัวเอง การที่เราจะพร้อมให้ใจของเราเป็นใจดี มีปัญญา มีเมตตากรุณา เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ในสังคมของเราที่เชื่อทางพุทธศาสนา คำสอน ก็จะตรงกัน จะมี มีเรื่องของพรหมวิหารสี่ ซึ่งถ้าเราคิดง่ายๆเหมือนกับกาชาดเครื่องหมายกาชาดหรือกากบาทนะครับ ในในเส้นระนาบในเส้นระนาบนี้เส้นระนาบนี้ก็จะมีเมตตา เราอยู่ในภาวะปกติ เราก็มีเมตตามีใจปรารถนาดีต่อกันอันนี้ช่วยมากๆเลยในแง่การทำงานแต่ถ้าใครมีความทุกข์ เราต้องกรุณาเขาเราต้องช่วยเขาอันนั้นคือเขาต่ำกว่าเป็น เส้นดิ่งที่อยู่ข้างล่างของเส้นดิ่ง เราเองเรายังต้องการความกรุณาไหม ผมเชื่อว่าในหลายช่วงเวลาเราต้องการความกรุณา ส่วนถ้าเผื่อว่าเรามีความสุขประสบความสำเร็จอันนั้นคือมุทิตาก็คือการที่เราต้องแสดงความยินดีชื่นชมยินดีไม่อิจฉาริษยาไม่ ไม่คิดที่ไม่ดีนะครับส่วน ในพระธรรมที่เราอ่านตะกี้บอกไม่ลำเอียงไม่น่าซื่อใจคดอันนั้นก็คืออุเบกขา หลายๆครั้งพอเรามีพวกเราพวกเขา เวลาพวกเราทำผิดเราก็เฉยเสียแต่เวลาพวกเขาทำผิดเราก็ขยายผล อันนั้นก็คือ ไม่มีอุเบกขา แสดงว่าในทุกความเชื่อแล้ว ถ้าจะบอกว่าอุปนิสัยที่ดีสังคมจะมีความสุข ทุกศาสนาจะสอนลักษณะนั้นแต่ในแง่ของความยึดเหนี่ยวความเชื่อที่เราพึ่ง เราพึ่งใจของเราแน่นอนแต่เราเองเรายังเราพึ่งพระเจ้าเพราะว่าใจของเรานี่ ยอมรับเลยว่ามีการต่อสู้ในใจเราตลอดเวลาแต่ถ้าเราพึ่งพระเจ้าก็หวังว่า เราจะมีเมตตากรุณาและเราก็จะพร้อมที่จะมีเหมือนกับที่เรียกว่าอุเบกขาก็คือไม่ถือพวกเขาพวกเรา ทำงานอย่างที่มีความสงบสุขไม่วุ่นวายมีสันติสุข อันนั้นตรงกับ พระคัมภีร์ที่อยากจะให้เราเรารักใคร เราเป็นลูกของใครเราก็จะนึกถึงว่าคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ต้องการให้เรามีความ ประพฤติมีใจอย่างไรและเราก็มีใจอย่างนั้นซึ่งช่วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างสงบราบรื่นขึ้น เราเจริญไปได้เรามีพัฒนาการได้แต่ถ้าโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนยังสามารถจะคง ความเป็นแผ่นดินของพระเจ้าที่มีความสงบสุข มีสันติสุขท่ามกลางความก้าวหน้าการเปลี่ยนแปลงอันนั้นน่าจะเป็น เป้าหมายที่ดีมากๆและเป็นพรปีใหม่ ที่เรา เริ่มให้ แก่กันและกันได้ เราเองทุกคนนี้ ถ้าเราเชื่อใน สิ่งที่เราเผชิญอยู่ก็คือว่าเราสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้า ที่เรายังมีกำลัง ถ้าอะไรก็ตามที่อยู่ในควบคุมของเราเรายังสามารถที่จะมีเมตตามีกรุณาพร้อมที่จะให้ แล้วท่าทีของเราที่ช่วยเหลือกันที่ทำงานร่วมกันก็จะเป็นท่าทีที่แสดงออกถึง ความสงบสุขแผ่นดินของพระเจ้าที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าแน่นอนนะครับสิ่งนี้เราดำเนินมาแล้วเจ็ดสิบกว่าปี แล้วสิ่งนี้จะช่วยให้เราผ่านการเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างที่มีน้ำใจที่ดีต่อกันสรรเสริญขอบพระคุณ เรารับรู้เราเชื่อฟังและทำตามได้ไหมอันนี้เป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับเราทุกคนต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราแสดงออกนะครับรับใช้บนเงื่อนไขของพระเจ้า ทุกท่านในที่นี้ที่ยังอยู่ดีเป็นสุขได้รับพระพรของพระเจ้าไหม คำตอบคือเราได้รับพระพรของพระเจ้ามากมาย และเราสามารถที่จะเป็นพรได้ไหม ในแต่ละวันเราเป็นพรได้ไหม ผมเชื่อเลยนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยเราเป็นพรได้ แม้ว่าเราจะเผชิญอุปสรรคแม้ว่าเราจะมีปัญหาของการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเรามีใจดีต่อกัน มีความนิ่งมีความพร้อม ที่จะมองว่าตรงนี้เป็นแผ่นดินของพระเจ้าที่เราจะอยู่อย่างสงบสุขซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้น พรที่ดีที่สุดที่เราจะให้ต่อกันก็คือว่า ความปรารถนาดี ทัศนคติที่ดีต่อกัน ทัศนคติที่ดีนี้จะช่วยมากๆเลยนะครับ ทัศนคติที่ดีต่อการมีใจเมตตาเนี่ยทางออกของเราก็จะเป็นทางออกที่สร้างสรรค์ ไม่ใช่ทางออกที่ทำลาย ความน่ากลัวของการที่เราผ่านปัญหาต่างๆก็คือมองปัญหาว่าเป็นโอกาสท้าทายที่ทำอย่างไรเราถึงจะผ่านไปได้โดยที่ ยังคงลักษณะ ความเป็นผู้ที่ พระเจ้าบอกว่าเราใช้การได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเราทุกคนจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ใช้การได้ ลักษณะใจที่เราต้องมี พระคัมภีร์บันทึกไว้ไหม ชัดเจนนะครับ แสดงว่า ทุกวัน การบังคับตน ใจที่บังคับตนเองได้ เป็นใจที่พร้อมที่จะอ่อนสุภาพเป็นใจถ่อมเป็นใจที่มีปัญญานอกจากมีปัญญาแล้วยังมีเจตนาดียังมีเมตตายังมีความกรุณาด้วยดีไหม พวกเราต้องการไหม และพวกเราต้องระวังธรรมชาติจิตวิทยาของเรานะครับ ว่าในขณะที่เราคาดหวังความเมตตาพระคุณความเมตตาจากพระเจ้าคาดหวังความเมตตาจากคนอื่นเราเองเรามีส่วนให้ ความเมตตาความกรุณานั้นไหม เรามีส่วนไหม ถ้าเรามีส่วนแสดงว่าเราเริ่มต้นปีใหม่ได้ดีมากๆนะครับ เพิ่งผ่านไปยี่สิบห้าวันเอง <laughs> ก็จะนะครับไม่นานแต่ถ้าเรามั่นคงที่จะทำตามนี้ เชื่อว่าเราจะได้รับพรจากพระเจ้า และ เราจะเป็นพรให้กับทุกคนที่ผ่านเข้ามา สมกับที่พระธรรมมัทธิวบอกว่า ผู้ใดที่สร้างสันติ พระเจ้าจะเรียกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าดีไหม เป็นลูกพระเจ้าดีไหม อันนี้เป็นความเชื่อที่มั่นคงที่ว่าถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเป็นลูกของใครเรารู้ตัวว่าเรา เป็นของใคร ความประพฤติ จิตใจของเรา ก็จะอยู่ในทำนองที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ภาษาอังกฤษใช้คำว่า identify with ถ้าเรา identify with หรือเราอยากจะ คล้ายๆมีความสัมพันธ์ที่ดีมีความเหมือนมีความเป็นไปที่ดีเหมือนกับผู้ที่เราเคารพรัก ตรงนั้นเราจะได้ประโยชน์จากพระวจนะของพระเจ้า แล้วเราจะรับรู้เลยว่าเชื่อฟังและทำตามนี่จะเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราในการเริ่มต้นปีใหม่นี้ นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายว่า พระเจ้าต้องการให้เรามี หลายอย่างที่จะเป็นประโยชน์กับการที่เราอยู่ด้วยกันอย่างสร้างสรรค์และมีการทำงานที่พร้อมที่จะ อ่อนสุภาพและฟังกันและกัน มีความเอาใจใส่ที่ดีเป็นความสัมพันธ์ที่ดี ผมย้ำนะครับว่า คริสต์มาสก็ดีหรือน้ำพระทัยของพระเจ้าก็ดีก็คือ การที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆคนที่เราอยู่ด้วยและอันนี้ต้องประกอบด้วยใจ <coughs> ที่อ่อนสุภาพใจที่ถ่อมใจที่มีปัญญาก็ขอพระเจ้าอวยพรครับขอร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ ที่ <coughs> เตือนให้เราทุกคนมีใจที่มีปัญญา ซึ่งมาจากความยำเกรงพระองค์และขอให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นได้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายในแต่ละวันในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนแห่งนี้ด้วยเพื่อทุกคนจะได้เห็นและจะได้ถวายเกียรติยศต่อพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เป็นความรัก มาจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างปวงกมล ปุถุชน พ้นลาคี อา
พระเจ้าอวยพรครับ